ครับ สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้ผมอยู่ที่ช่องอาตี๋หนึ่งวันนะครับ ตอนนี้ผมจะมาเล่น Free Fire กับคนอื่นนะครับ เฮ้ย เบอร์ 2 ไปซะ ทำขี้หมาเลย คน ปั๊บ ยิงไม่โดน ไป ฉันยิงตาย ฉันยิงตาย ข้างๆ ข้างๆ เพื่อนข้างๆ ตุยแล้วเพื่อน ตุยแล้ว ฉันได้กระบอก ฉันได้กระบอกไปฟาดหัวคนอื่น
Head there.
เพื่อนช่วยด้วยเพื่อน วงบีบแล้ว ไม่นะ เพื่อนรีบไปแล้ว ข้างๆ ข้างๆ
ไปขึ้นนี่แล้ว
ช่วยด้วยเพื่อน ช่วยด้วย ช่วยด้วย นั่น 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 ช่วยด้วย
โอ้
เล่กลายเป็นโกโก้
ตั้งไอวอลไม่ติด
เพื่อนปาออกเพื่อน
อันนี้พูดจริง ตั้งไอวอลไม่ติด
เออ เล่นอีกครั้งไหมเพื่อน เล่นอีกครั้งไหม เล่นอีกครั้งไหม
อีกครั้งมันจะเปลี่ยนคนดิ
ฮะ
อีกครั้งหนึ่งมันจะเปลี่ยนคน มันจะเปลี่ยนคนเล่น
เออ ใช่คนที่ฉันสมัครไว้ไหม ขอดูก่อน บักนาทุยมันบ่ นาทุย ขาว ทีมเลย เจ้า โยนโกโก้ครันช์ลงไป เฮ้ย ตุ้ม ตุ๊ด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  ครัวขึ้นไต แม่เบอร์ 4 เป็นยังวะ
I've seen beauty. This is not it.
ใครพูดอะ เบอร์ 2 มันบอก อยากได้คนอื่นบ้างเลย
สู้สมรภูมิเอาตัวรอด
สู้สมรภูมิเอาตัวรอดใช่ไหม ประเทศที่มากุ้ยลงตรงไหนดี โรลงตรงไหนดี
I may not be able to use my eyes, but that does not mean I am blind.
ตรงนี้คนเยอะ ตื่นตัวไว้
สไปเดอร์แมน สไปเดอร์แมน อ้ายมาสี่คน อ้ายมาสี่คน
แล้ว
เอาตัวรอด แล้วเพื่อเอาตัวรอด เอาตัวรอด สมรภูมิเอาตัวรอด สู้สมรภูมิเอาตัวรอด
ไปตรงนั้น
What? สู้สมรภูมิเอาตัวเก สู้จะจวดจะดุมเอาตัวรอด ไฟตีก็สะดวกไปหาคุยกับสีเกลือ สีเราจะไม่คุย เอาเสียงไปก่อน ไปก่อน นี่ก็ภาพจริงไง ออมติ๋มไง ออมติ๋ม บักออมติ๋ม ออมติ๋ม ออมติ๋ม กับออมตี๋ กลายเป็นออมตี๋หริง กลายเป็นออมตี๋หริง ออมตี๋หริงชื่อมัน ดิสคลิป